สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเดินลงมาในดูตลาดขายของมือสองนะครับผมดูครับว่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือมามั่งครับ ครับก็จะมีพวกเครื่องไม้เครื่องมือเลยนะครับลงมา นี่ครับไอ้ไข่ ครับพาก็เยอะครับที่นี่ นี่ครับผม ตาดีได้ตาร้ายเสียครับผม นี่ครับรองเท้าครับฝั่งนู้นก็เป็นพวกจักรยาน เซลล์ รองเท้าครับ ยางรถยนต์ก็มีนะครับผมยางรถยนต์ นี่ครับผมพระบูชานะครับผม เหรียญ นี่ครับพวกเสื้อผ้าก็เยอะครับผมนี่30 40พวกเสื้อผ้า กระเป๋า นี่ครับดูครับคนเลิกเยอะครับ นี่ครับตัวละ20หาที่ไหนได้ตัวละ20นี่ของเดินป่า ดูครับเยอะมากเลยครับเลิกกันไม่หวั่นไม่ไหว นี่เครื่องออกกำลังกายก็มีนะครับวันนี้ ชิ้นใหญ่ๆ โมเดลของเล่น พระ นี่ครับหมวกกันน็อกครับผมวันนี้ กิโล โอ้โหดูครับวันนี้เครื่องออกกำลังกายนี่ เยอะเลยนะครับผม โอ้ ดูครับเยอะเลยนะครับผม ชุดเครื่องไม้ก็มีครับอันนี้ของใหญ่ๆนะครับ ดูครับ นี่ตู้เย็นครับผม ขันซิงค์ โอ้ตู้กระจกครับสวยครับตู้กระจก ตู้แช่ ครับพวกมือถือก็มีครับ โอ้นาฬิกาครับ นี่ก็มาพระ ครับวันนี้รูปภาพครับ
จับไปปล่อยเลยเหรอโอนเสีย
ดูครับเยอะแยะหมดเลยนะครับกองครับรวมๆกัน อันนี้เสื้อตัวละ10 บาทนะถูก นี่ครับพวกพิมพ์ดีดเตาแก๊สครับ ไม้แขวน ไฟฟ้า จักรยานนะครับผม เครื่องเสียง เทพเจ้าไถ่สิงเอียะ เบ็ดตกปลา อันนี้เป็นเทปแล้วก็ซีดี โมเดลครับโมเดล พวกของเล่นนะครับผมหนังสือเก่าครับการ์ตูน รองเท้าอีก
นี่ไงดูได้นี่ไงเย็นจริง
นี่ครับอะไรกันสไลด์ โอ้เจอตู้เย็นอีกแล้วครับ พวกกางเกงก็เยอะนะครับตัวละ20หาที่ไหนได้ครับตัวละ20ดูครับ นี่ครับผมได้เหรียญหลวงพ่อสร้อยมานะครับวันนี้วัดเลียบราชบำรุงนะครับผมอันนี้แค่ใบแดงเดียวนะครับ มีกินแน่ครับวันนี้ครับเดี๋ยวไปก่อนนะครับผมไปแล้วครับผม